สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หน่อยมาร่วมกิจกรรม BM นะคะ BM Motorrad CNX Season Stage 2022 นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาดู รถกันนะคะ วันนี้มีรถมาร่วมประมาณ 200 น่าจะ 200 คันได้ มาจาก ต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมของ BM Southeast Asia นะคะ นี่ค่ะ
กิ๊บตรงนู้นเลยข้างหน้านู่นเลย
คันนี้ใหญ่มากเลย 1,200ก็จะมีรถ BM ทุกรุ่นนะคะ ทั้ง on road off road นะคะ เส้นทางวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 เส้นทางนะคะ ก็จะเป็น on road off road แล้วก็ enduro นะคะ ตอนเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตให้ กับ สมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ พี่หน่อยก็เก็บบรรยากาศมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศรอบๆนิดนึง เยอะมาก เป็นการรวมตัวของ BM ที่ เยอะที่สุด นะคะในครั้งนี้นะคะ ตัวนี้จิ๊ดจ๊าดมาก เอาละค่ะ ก็ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ